คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำจากช่องจํานองพาม่วน ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับจากแอดจํานองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ไปตามนะครับเนาะ เซียนลำปาวนะครับเนาะวันนี้หวยลาวพัฒนานะครับ วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับของเซียนลำปาวจะให้ตัวไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับเนาะเราไปตามกันเลยว่า วันนี้เซียนลำปาวนะครับ จะให้ตัวไหนนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับวันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะพ่อพ่อแม่ทุกคนนะครับเนาะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นๆคลิปใหม่ๆนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม มามาตามกันต่อเลยนะครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ อ่าวันที่หนึ่ง วันที่สองนะครับ ไม่ใช่วันที่หนึ่งเด้อวันที่สอง นะแอดก็ก็จะเขียนตะผิด นะสองตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็มาตามต่อนะครับของเซียนลำปาวนะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนาวิ่งหกกับแปดนะครับวันนี้เซียนลำปาวให้วิ่งหกกับแปดนะครับสองตุลาคมหกเจ็ดนะครับเนาะเขียนผิดไปเลขหนึ่ง นะครับสอง ตุลาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เซียนลำปาวให้วิ่งหกกับแปดนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าหกกับแปดมีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ สำหรับเซียนลำปาววันนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มี แปด เจ็ด แปด สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ตกสี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก แล้วก็มาสี่ หก แปด หก สี่ สองนะครับ สามตัวสามตัว สาม เก้า แปด ศูนย์ สี่หก เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเซียนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะเซียนลำปาวก็ให้มาแบบนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณานะครับเอาไปพิจารณาดูนะครับเนาะ นะครับเอาไปพิจารณานะครับเนาะว่า นะครับเซียนก็ วงกลมมานะครับ แล้วก็ นะครับ ห้าคู่นะครับห้าคู่ เอฟ ซี นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เนาะสำหรับเซียนลำปาววันนี้ก็ ให้ไปนะครับแปดเจ็ด แปดสอง เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สี่เจ็ด เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหก สี่หก แปดหก แล้วก็สี่สองนะครับเนาะ ช่อง จ่ำนองอ้าว เอาจ่ำนองจ่ำนองอยู่นี่ละ พาม่วน นะครับ นะพูดไปพูดมาก็เขียนผิดล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเซียนก็ให้มาแบบนี้แหละนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่รู้ว่ามันจะเข้ามันจะหลุดนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะครับวันนี้วันพุธนะครับ พุธนะครับ นะก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสองทุ่มครึ่งนี้นะครับขอให้มีโชคหมานกันทุกคนนะครับเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับทางช่องจ่ำนองพาม่วนนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็นำเสนอของเซียนลำปาวนะครับเนาะ ก็ผ่านไปนะครับอ่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม